วิธีการห่อศพนะครับที่เราเรียกว่ากะฝั่นนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการห่อศพนะครับหลังจากที่เราอาบน้ำศพเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้นำผ้าขนหนูมา ซับน้ำนะครับที่เปียก ตามร่างกายของศพนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงผ้าขนหนูที่เปียกนะครับออกนะครับแล้วก็ยังคงไว้ซึ่งผ้าขนหนูที่เรามาซับน้ำเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเตรียมการ ในเรื่องของการกะฝั่นนะครับคือการห่อศพนั่นเองฉะนั้นการกะฝั่นก็หมายถึงว่าการห่อศพ ผู้ตายนะครับด้วยกับผ้าสีขาวนะครับเป็นการปกปิดให้มิดชิดนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้นะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนต่างๆนะครับเกี่ยวกับการห่อศพผู้ตายนะครับพี่น้องที่ไม่รู้ว่าวิธีหรือขั้นตอนต่างๆการห่อศพเป็นอย่างไรนะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นการสอนถึง วิธีการห่อศพอย่างถูกต้องตามหลักการของอัลอิสลามนะครับหลังจากที่มีการซับ น้ำที่ตัวผู้ตายแล้วนะครับก็ให้มีการเคลื่อนย้าย ศพนะครับไปยังสถานที่ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับในเรื่องของกะฝั่นนะครับอันนี้ก็เป็นตามภาพเลยนะครับตามคลิปวิดีโอนะครับเราก็ เรียงผ้าเอาไว้3ผืนนะครับสำหรับผู้ชายเนี่ยนะครับเรามีการเคลื่อนย้ายศพนะครับด้วยกับเครื่องมือที่มีการเคลื่อนย้ายถ้าหากไม่มีเครื่องมือเราก็สามารถที่จะอุ้มผู้ตาย นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมการ ในเรื่องของการ ทำการห่อศพนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่างๆนะครับในการเคลื่อนย้ายนะครับเราจะต้องปฏิบัติกับผู้ตายด้วยกับ การเบามือที่สุดนะครับทำด้วยกับความเบามือที่สุดนะครับนี่ก็เป็นการเคลื่อนย้ายนะครับมายังเตียงที่มีการเตรียมผ้ากะฝั่นเอาไว้นะครับแน่นอนว่าสิ่งที่เป็นแบบฉบับและสุนนะของท่านนบีนะครับสำหรับศพที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะใช้ผ้าสีขาว3ผืน ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับก็จะใช้ผ้าสีขาว5ผืนด้วยกันนะครับก่อนที่จะมีการห่อศพนะครับสิ่งสุดท้ายเลยนะครับก่อนที่จะมีการปกปิดศพเนี่ยนะครับก็จะมีการพรมน้ำหอมนะครับการพรมน้ำหอมเนี่ยเราก็จะพรมตามที่เป็นอวัยวะในการสุญูดนะครับก็คือหน้าผาก ฝ่ามือทั้งสองนะครับมีการลูบนะครับฝ่ามือทั้งสอง แล้วก็หัวเข่าทั้งสองนะครับแล้วก็ ปลายเท้าทั้งสองนะครับนี่เป็นการพรมน้ำหอมตามอวัยวะที่สัมผัสกับพื้นเวลาเราสุญูดนั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำหรับ ศพที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะมีการกะฝั่นหรือห่อศพนะครับฉะนั้น ขั้นตอนที่เราจะห่อศพก็คือเราจะต้องเริ่มจากด้านขวาของผู้ตายก่อนนะครับตามในรูปเลยนะครับเราก็จะเริ่มจากทางด้านขวาของผู้ตายนะครับแล้วก็ด้านขวาในชิ้นแรกก็จะมาด้านซ้ายนะครับแล้วก็เราให้เรามัดจุกเอาไว้นะครับม้วนเอาไว้ตั้งแต่ผ้าชิ้นแรกนะครับ แล้วก็เราก็ดึงผ้าขนหนูออกนะครับที่ปกปิดอวัยวะของผู้ตายเอาไว้นะครับ แน่นอนว่านี่ก็คือขั้นตอนสำคัญในการห่อศพนะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มผ้าชิ้นที่2ทางด้านขวา นะครับ เริ่มผ้าชิ้นที่2ทางด้านขวาของผู้ตาย นะครับแล้วก็ ต่อมาก็ทางด้านซ้ายนะครับโดยการมัดจุกเอาไว้นะครับที่ปลายเท้าและกับศีรษะของผู้ตายนะครับดึงเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเราจะได้ ใช้เชือกมัดได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ผ้าชิ้นที่3นะครับเริ่มจากทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับนี่วิธีขั้นตอนต่างๆนะครับในการห่อศพเราก็ผูกเชือกเอาไว้นะครับตรงด้านศีรษะของผู้ตาย นะครับส่วน มือของผู้ตายเนี่ยนะครับตามหลักศาสนาก็ให้วางด้วยกับท่าธรรมชาติก็คือให้มือแนบข้างทั้งสองเอาไว้นะครับส่วนใครที่จะเอามือของผู้ตายวางในสภาพของการกอดอกก็สามารถทำได้นะครับแต่ไม่มีหลักฐานในเรื่องของความเชื่อว่าจะต้องกอดอกในท่าของละหมาดนะครับหลังจากที่เราห่อศพเสร็จแล้วนะครับก็เอาเชือกมามัดนะครับเชือกสีขาวนะครับจะเป็น5ชิ้นหรือ3ชิ้นหรือ4ชิ้นก็สามารถที่จะ มัดตาม โอกาสที่เราเห็นนะครับหากว่าศพมีขนาดใหญ่เราก็เพิ่มจำนวนของเชือกได้นะครับอันนี้ก็คือขั้นตอน ในเรื่องของการ ผูกนะครับผูกศพนะครับก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจอย่างครบถ้วนนะครับนี่ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจในเรื่องของการกะฝั่นหรือการห่อศพนะครับแน่นอนว่าหลังจากนี้นะครับก็จะมีการเคลื่อนย้ายศพนะครับนำไปสู่ในเรื่องของการ ละหมาดญะนาซะห์นั่นเองนะครับแน่นอนว่าการห่อศพ นั้นเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ปฏิบัติให้เราได้เห็นถึง การปฏิบัติอย่างถูกต้องนะครับก่อนที่จะมีการนำไปละหมาดเนี่ยนะครับแน่นอนว่าสุนนะห์ของท่านนบีสำหรับผู้ที่เป็นเครือญาติหรือสามีภรรยา ศาสนานั้นอนุญาตให้มีการหอมกับศพนะครับก็คือจูบศพหน้าจูบหน้าผากนะครับเพราะว่า ท่านอบูบักร เคยจูบศีรษะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่ท่านนบีนั้นเสียชีวิตฉะนั้น สิ่งที่เป็นการส่งเสริมนะครับก็คือเครือญาติพี่น้องนะครับก็สามารถที่จะมาจูบศพได้นะครับก็เป็นหนึ่งในสุนนะห์ก่อนที่จะมีการ ปิด ศพครั้งสุดท้ายนะครับ เวลาอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับห่อศพเสร็จแล้วก็ ก่อนที่จะมีเคลื่อนย้ายไปละหมาดนะครับก็จะมีการเปิดศีรษะของผู้ตายเอาไว้นะครับพอหลังจากนั้นเราก็ปิดศีรษะปกตินะครับด้วยผ้าชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3นะครับก็นี่ก็เป็นการ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับวิธี ในการห่อศพที่เราเรียกว่ากะฝั่นนั่นเองนะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องที่ยังไม่เคยเห็นวิธีการอาบน้ำนะครับวิธีการ ห่อศพอย่างถูกต้องนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ผมก็ได้นำคลิปวิดีโอของอาหรับนะครับมาแปลนะครับแล้วก็มาอธิบายให้เราฟังนะครับนี่ก็เป็น หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการละหมาดนะครับการละหมาดเนี่ยมี4ตักบีรนะครับตักบีรที่1เนี่ยนะครับก็คือการอ่าน สุเราะห์ฟาติฮะห์ นะครับแล้วก็ตักบีรที่2จะเป็นการอ่าน ศอลาวาตนบีนะครับอ่านศอลาวาตนบี พอตักบีรที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ อ่านดุอานะครับให้กับศพนะครับแล้วก็ตักบีรสุดท้ายเลยที่4ก็คือจะมีการให้สลาม นะครับ1ครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้น ภารกิจนะครับตั้งแต่การอาบน้ำศพนะครับการห่อศพแล้วก็การละหมาดนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอคงจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องนะครับกับการห่อศพนะครับตามแบบสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม